بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกๆท่านนะครับ พี่น้องครับ เรื่องหนึ่งที่ท่านนบีเน้นย้ำกับพวกเราในฐานะเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คืออย่าปล่อยปละละเลยบุคคลที่อ่อนแอ บุคคลที่อ่อนแอหมายถึงอะไร บุคคลที่อ่อนแอก็หมายถึงบุคคลที่มีสถานภาพนะด้อยกว่าเรา ก็ถือว่าอ่อนแอเหมือนกัน จนกว่าเรา สภาพหาเลี้ยงชีพไม่พอกิน หรือเป็นบุคคลที่อะไรนะมีสถานภาพทางความเป็นอยู่เนี่ยด้อยกว่าเรา พอเวลาเราพบเห็นคนเหล่านี้เนี่ย พี่น้องอย่างน้อยที่สุดเนี่ยขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้แก่เขา ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้แก่เขา บางทีผมเองก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยบกพร่องนะในเรื่องนี้ตัวอย่างเช่น บางทีขับรถออกมาก็เห็นคนคนหนึ่งที่อายุมากกว่าเรา แก่แล้วผมเผ้าเนี่ยขาวโพลนเข็นรถ แล้วก็เก็บของเก่านะครับ เราขับรถผ่านมาแล้วเห็นคนแบบนี้พี่น้องจำไว้นะ ถ้าสามารถช่วยเหลืออะไรเขาสักนิดหนึ่งได้ก็ทำหรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้องขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่เขา นึกสงสารเขา แล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ตัวเราด้วยว่ายาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์พระองค์เนี่ยให้เราเนี่ยมีสถานภาพดีกว่าเขาให้ขอบคุณต่ออัลลอฮ์คล้ายๆกับว่าเจอคนที่อ่อนแอนี่นะพี่น้อง เราอย่าปล่อยปละละเลยอย่างเด็ดขาด ให้มันเกิดความรู้สึกสงสาร ขอดุอาให้แก่เขา หรือหยุดรถแล้วบางทีก็เอากระจกลงให้เขาสัก5 บาท ให้เขาสัก10 บาท อันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งนะที่ ควรอย่างยิ่งที่จะต้องทำ ถ้าเราสามารถทำได้ อันนี้ผมเตือนตัวผมเองนะแล้วก็เตือนพี่น้องทุกคน เพราะท่านนบีเนี่ยสอนเราว่าอย่าปล่อยปละละเลยคนที่อ่อนแอ เพราะคนอ่อนแอเนี่ย ที่อัลลอฮ์ ให้เขามาเป็นภาพ เราเห็นด้วยดวงตาของเรานะ ถือเป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์กำหนดให้เขาเนี่ยมาปรากฏต่อหน้าเรา และให้เราได้เห็น เกิดความรู้สึกยังไง จะดูซิว่าเราเนี่ยเจอคนอ่อนแอแล้วเนี่ยเราอยู่ในสถานภาพเช่นไร นี่เป็นบททดสอบ ผนวกกับการที่เรา ถ้าศึกษาดูในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ย เราก็จะมาเจอนะครับว่าท่านนบีสอนให้เราเอาใจใส่ต่อคนอ่อนแอ ต่อคนที่อยู่ในสภาพที่ยากจนอยู่ในสภาพที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือท่านนบีสอนเราท่านนบีเน้นย้ำเราให้กระทำให้ดูแลเอาใจใส่ ผมจึงบอกกับพี่น้องนะครับว่า อย่างน้อยที่สุดต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้แก่คนเหล่านั้น มาดูนะครับวันนี้จะอ่านสัก 2-3 หะดีษ เพื่อที่จะทำให้เราได้เข้าใจและก็อินชาอัลลอฮ์ เป็นการที่จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกกับคนอ่อนแอด้วยความสงสารด้วยการขอดุอาให้ และบางทีถ้าเป็นไปได้ก็ด้วยการจุนเจือช่วยเหลือสักเล็กๆน้อยๆเพราะนี่มันเป็นบททดสอบนะถ้าไม่รู้สึกอะไรเลย เราสอบไม่ผ่าน กับภาพ แห่งความ อ่อนแอของคนที่อัลลอฮ์ให้เขาเนี่ยมาปรากฏเป็นภาพให้เราได้เห็น หะดีษบทแรก เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอบูดาวูด รายงานจากท่านอบูดัรดะ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอับกูนีอัดดุอาฟา ฟะอินนามาตุรซะกูนะ วะตุนซารูนะบิดุอาฟาอิกุม แปลว่าพวกท่านทั้งหลาย จงแสวงความช่วยเหลือแก่ผู้ที่อ่อนแอแก่ของพวกท่านเถิด จงพยายามเป็นผู้ช่วยเหลือคนอ่อนแอที่ท่านพบเห็น ในหมู่เครือญาติของท่านในหมู่เพื่อนฝูงของท่านในหมู่ผู้คนที่ท่านรู้จัก ใครก็ตามแต่ที่ท่านทั้งหลายรู้จัก แล้วเขาอยู่ในสภาพที่อ่อนแอ อ่อนแอในที่นี้ก็หมายถึงทุกข์ร้อน ต้องการการช่วยเหลือ ต้องการกำลังใจ ต้องการได้คำปรึกษา ช่วยเหลือเขา ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยพี่น้องอย่างน้อยๆความรู้สึกในหัวใจของเราต้องรู้สึกสงสารเขาแล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้แก่เขา ดูนะความหมายของหะดีษก็คือ <coughs> พวกท่านทั้งหลายจงพยายามช่วยเหลือแก่คนที่อ่อนแอ ในหมู่ของพวกเรา ฟะอินนามาตุรซะกูนะวะตุนซอรูนะบิดุอาฟาอิกุม เพราะแท้จริง การที่พวกท่านทั้งหลายจะได้รับริซกีเพิ่มพูนขึ้นจากอัลลอฮ์ จะได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ ก็อันเนื่องมาจากการที่พวกท่านทั้งหลายนั้นเอาใจใส่ ดูแลช่วยเหลือ แก่บรรดาผู้อ่อนแอในหมู่ของพวกท่าน ฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง อ่านหะดีษแบบนี้แล้วเนี่ยพี่น้องต้องถามความรู้สึกของตัวเอง ไอ้ที่ผ่านมาโอเคอัลฮัมดุลิลลาห์ มันผ่านไปแล้วแล้วเราก็ย้อนอดีตไปแก้ไขไม่ได้ ต่อแต่นี้ไปเนี่ยทำยังไงพี่น้อง อ่านเจอหะดีษที่ท่านนบีบอกว่าจงแสวงการช่วยเหลือแก่คนอ่อนแอในหมู่พวกท่านเถิด การที่เราจะได้รับริสกีเพิ่มพูนขึ้น แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อันเนื่องมาจากเราเนี่ยช่วยเหลือ เกื้อกูลต่อคนที่อ่อนแอต่อคนที่เดือดร้อน บางหะดีษเนี่ยท่านนบีตำหนิ รุนแรงมาก ตำหนิรุนแรงถึงขั้นขอให้ความลำบากเนี่ยเกิดขึ้น กับบุคคลที่ไม่เอาใจใส่ บรรดา หญิงม่าย ที่หมดทางไป หญิงม่ายที่ ต้องการความช่วยเหลืออย่างมาก และบรรดาเด็กกำพร้าที่ ขาดการเหลียวแล ท่านนบีขอให้ความยากลำบากเกิดขึ้นกับคนแบบนี้ที่ไม่สนใจหญิงม่ายที่คิดดูพี่น้องถ้าเกิดว่าเราใช้ความคิดของเราเนี่ยหยุดสักนิดหนึ่งแล้วก็คิดใคร่ครวญเขา ตอนสามีเขาอยู่ ค่าเช่าบ้านสามีหาให้อัลฮัมดุลิลลาห์ ค่ากินค่าน้ำค่าไฟ ฮัมดุลิลลาห์ประจำวันสามีเขาพยายามหามาให้ ลูกๆ 2-3 คนที่ยังเรียนหนังสืออยู่อัลฮัมดุลิลลาห์รายจ่ายตรงนั้นสามีหาให้ สตรีก็ทำงานอยู่ที่บ้าน นะครับทำหน้าที่อยู่ในบ้านของนาง พอสามีตายไปแล้วปั๊บเนี่ยพี่น้อง สังคมบ้านเราเนี่ยเครือญาติไม่ค่อยจะเอื้อมมือเข้ามา เจือจุนช่วยเหลือบุคคลที่อยู่ในวงญาติของตัวเอง ความจริงเมื่อมีการตายเกิดขึ้นปั๊บเด็กกำพร้าเกิดขึ้นปั๊บนี่นะคนใกล้ชิดกับครอบครัวนั้นมากที่สุด ต้องเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องใครอะเรื่องเด็กกำพร้าที่เกิดขึ้นเรื่องแม่ของเด็กกำพร้าที่ไม่มีทางสู้ไม่มีทางไป คนที่เป็นเครือญาติใกล้ชิดที่สุดของครอบครัวนี่นะต้องเข้ามาดูแล แต่สังคมเราเนี่ยปล่อยปละละเลยกำพร้ากับกำพร้าเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา แล้วก็ไม่ได้ดูแลเกื้อกูลกันเลย มันจึงไปตกหนักกับคนที่อยู่ในกำปงนั้นนะ ก็พวกเขาเหล่านั้นก็ บางกำปงก็รวมตัวกัน อิหมัมก็ประกาศ กระชัวจุนได้เลยนะเป็นบางส่วน แต่บางทีมันก็ไม่ได้เพียงพอนะ ทำยังไงอ่ะพี่น้อง คนเหล่านี้ทำยังไงก็สังคมทั้งสังคมก็จะต้องโอบอุ้มต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือยื่นมือไปดูแล ถ้าคนกลุ่มนั้นน่ะอันนี้พูดถึงสองกลุ่มก่อนนะแม่ม่ายที่หมดทางไปกับใครอ่ะกับลูกๆกำพร้าที่ไม่มีรายได้ไปจุนเจือเลยสองกลุ่มเนี่ยอ่อนแอมาก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงได้พูดรุนแรงมากในเรื่องนี้นะ ท่านนบีบอกว่าขอให้ความ ยากไร้ขอให้ความลำบากยากเข็น เกิดขึ้น กับบุคคลที่ไม่สนใจดูแลคนอ่อนแอสองกลุ่ม นั่นก็คือแม่ม่ายที่หมดทางไปกับเด็กกำพร้าที่ยากจนไม่มีทาง ไม่มีรายได้มาจุนเจือเลย นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเอาใจใส่ชีวิตของเราแน่นอนอย่างยิ่ง อัลลอฮ์ต้องให้บททดสอบตรงนี้มันเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอน คืออะไร มีภาพมีการรับรู้เกิดขึ้นว่ามีคนอ่อนแออยู่ในความรับรู้ของเรา บางทีอาจจะเป็นภาพสดๆที่อัลลอฮ์ให้เราเห็นสภาพของคนที่อ่อนแอ ปรากฏที่ดวงตาของเราต่อหน้าเรา หรือบางทีก็อยู่ในการรับรู้ นะมีการประกาศมีการรับรู้เลยว่าโอเคครอบครัวเนี่ยเขาแย่มากๆแม่มีเด็กกำพร้าอยู่3คน แม่ก็ไม่มีรายได้ บางทีมีรายได้ก็ไม่สามารถที่จะเพียงพอต่อเด็กกำพร้าในครอบครัว 2-3 คน แม่ก็ออกไปรับจ้าง นะครับซักผ้ารับจ้างทำความสะอาดบ้าง นะครับเขาจ่ายให้รายวันเลยรายวันนี่ก็แทบจะไม่พอเลยกับเด็กกำพร้า 2-3 คน แล้วเรารู้ว่ามีเด็กกำพร้ามีครอบครัวเด็กกำพร้าอยู่ในกำปงของเรา แล้วไม่ได้ให้การดูแลเลย ไม่ให้การเจือจุนเลยแม้แต่น้อยไม่ได้กระเด็นไปจากกระเป๋าของเราแม้แต่บาทเดียว อย่างนี้ เป็นบุคคลที่ได้รับความกริ้วโกรธจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเวลาถึงตัวเขาบ้างนะ อัลลอฮ์จะกำหนดความลำบากให้เกิดขึ้นเป็นบททดสอบกับชีวิตของเขานะ เขาเหล่านั้นจะไม่ได้รับการช่วยเหลือ เพราะไอ้ตอนที่เขา รับรู้ว่ามีคนอ่อนแอผ่านเข้ามาสู่ความรู้ของเขาผ่านเข้ามาปรากฏ ในสายตาของเขาเขาไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลย ดังนั้นพี่น้องหะดีษบทนี้จึงมีความสำคัญมาก อับกูนีอัดดุอาฟาฟะอินนามาตุรซะกูนะวะตุนซอรูนะบิดุอาฟาอิกุม พวกท่านทั้งหลายจง พยายาม ขนขวายช่วยเหลือให้แก่ผู้อ่อนแอ ในหมู่ของพวกท่าน เราจะได้รับริสกีจากอัลลอฮ์ด้วยคนอ่อนแอที่เราได้ช่วยเหลือเขาอัลลอฮ์เมตตาคุณอัลลอฮ์ดูคุณอยู่ เราจะได้รับการช่วยเหลืออัลลอฮ์ดูอยู่ ดังนั้นตรงนี้จึงถือว่าเป็นหน้าที่นะพี่น้องเจอคนอ่อนแอปั๊บได้รับรู้ว่ามีคนอ่อนแอเกิดขึ้นช่วยเหลือเถอะพี่น้องแม้ว่าจะเป็นการขอดุอาสักนิดหนึ่ง อีกหะดีษหนึ่งท่านนบียืนยันอย่างนี้นะ เราทุกคนนะ เวลาเดือดร้อนต้องการการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ ในตอนนี้เนี่ยเราสุขสบายยังไม่เดือดร้อนอะไรนะ ตอนเนี้ย ช่วยเหลือคนอื่นหรือเปล่า พอท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้นะ วัลลอฮุฟีเอานิลอับดิ มากานัลอับดุฟีเอานิอะคี และอัลลอฮ์นั้น จะทรงอยู่ในการช่วยเหลือบ่าวของพระองค์ ตราบใดที่บ่าวของพระองค์คนนั้นอยู่ในการช่วยเหลือพี่น้องของเขา เห็นนะ ถ้าเราช่วยเหลือ ที่เป็นพี่น้องของเรา หรือคนที่เราได้รับรู้ว่าเขาอ่อนแอเขาลำบากเขาทุกข์ร้อนช่วยเหลือเขาเท่าที่เราสามารถจะเจือจุนให้แก่พวกเขาได้อัลลอฮ์เห็นอัลลอฮ์ดูอยู่ แล้วอัลลอฮ์ก็จะอยู่ในการช่วยเหลือเราไปตลอด หะดีษในลักษณะอย่างนี้พี่น้องมีมากมายเหลือเกิน ที่ อยู่ในลักษณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เราเนี่ยสอดส่อง ดูแลคนที่เขาอ่อนแอ มันคล้ายๆกับว่า ริสกีที่อัลลอฮ์ได้กำหนดให้ในชีวิตของเราเนี่ย ไม่ได้กำหนดมาให้เราใช้เพียง ครอบครัวเดียวหรือเพียงคนเดียว เอาละถ้ามันจำเป็นแล้วเราก็ใช้ให้แก่ส่วนตัวของเราครอบครัวของเราแล้วมันก็หมดไม่เป็นไร ขอดุอาให้แก่เขา แต่ถ้ามันใช้แล้วมันเหลืออยู่บ้าง เหมือนกับว่าสิ่งเหลืออยู่ตรงนั้น ศาสนาสอนให้เสียสละ คุณต้องดูแลด้วยไม่ใช่หมายความว่าเหลือก็เก็บกักเอาไว้เก็บกักเอาไว้สะสมเอาไว้ <coughs> โดยที่ไม่เจือจุนให้แก่ บุคคลที่เขา ทำไมล่ะอ่อนแอเลย นี่เป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังให้มากๆบทเรียนที่เราได้รับจากวันนี้ก็คือ จงเอาใจใส่คนอ่อนแอ แล้วเราจะได้รับ การดูแลได้รับความเมตตาได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์